เออ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวนี้เรามาดูพัฒนาการอลาสกันมาลามิวฮะ ตัวเมียนะฮะ
อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุสองเดือน เต็มนะฮะ
น้ำหนักค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับ แต่ว่าอันนี้ชั่งเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้ว
เป็นไงบ้างคะซนไหมคะ
โคตรดื้อ
มากกี้ซนไหมลูก มากกี้เป็นแผลกี่กี่ตุ่มคะ
มาวันแรก
มาวันแรก
อาทิตย์แรก
มาวันแรกพี่เบนได้นอนไหมคะ
มาวันแรกนี่หอนชิบหาย
มาวันแรกพี่เบนไม่ได้นอนค่ะวันที่สองพี่เบนก็เลยจะต้องเอามากกี้เข้าไปนอนในห้องด้วยนะคะ
สำหรับคนที่จะเลี้ยงตัวเดียวนะฮะ ฝากไว้ให้คิดฮะ มันหอนแน่นอนตัวเดียว ไม่มีหลับได้นอนนอน
แล้วก็
โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงขังนะครับ ถ้าคนที่เลี้ยงขังนี่ยังไงก็หอน
มากกี้มาได้สองอาทิตย์เป็นแผลทั้งตัวเลยค่ะ
หลังจากนั้นฮะ เราเจออีกว่ามันเป็นโรคผิวหนังนะครับ
พี่ไม่เอาลูกพี่
คือขนมันค่อนข้างจะหนา
อยาก
แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าฟาร์มได้อาบน้ำหรือเปล่า แต่ว่า
อุ๊ยอุ๊ย
เรา เจอว่ามันเป็นโรคผิวหนังนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเห็บหมัด ขี้ออกมาแล้ว เป็นเพราะว่าเห็บหมัดมัน แล้วก็นี่คือที่ที่มันชอบนอนกัดของเล่นนะฮะ หลังจากที่ มันเอาหวีกูไปแล้ว <laughs> ผมก็ อันนี้คือหวีขนทุกเช้าเย็นนะครับ วันละห้านาทีถึงสิบนาที เนาะ
ใช่
อาหาร อาหารที่ให้มันก็จะเป็นอาหารเม็ด กับอาหารเปียกนะครับ
แล้วก็มีนมแพะค่ะ
บวกนมแพะ
อาการตอนนี้โดนเมื่อเมื่อวันอาทิตย์โดนทับขาด้านขวาไปเป็นไงบ้างคะ
หักไปครับ
พี่เบนหล่นล้มทับค่ะ
<laughs> ขาพับไป ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นไง
เดี๋ยว
แต่ว่าขาหลังก็ปกติ
เดี๋ยวจะไปฉีด ไปฉีดวัคซีนต้องให้หมอดูนะคะ
ตอนนี้มันเริ่มดื้อมาก สองเดือนเต็มก็โคตรซน
มากกี้ซนไหมคะ มากกี้ซนไหมลูก
มันซนมากเนาะ
มากกี้ซนไหม
ตาย
มากกี้ไม่ซนนะคะ
เนี่ย เห็นป่ะ ดูความซนของมัน
มากกี้ชอบกินอะไรลูก มากกี้ชอบกินของเล่นชอบกินดัมเบลของเล่นมาก
ส่วนใหญ่เวลาเอาให้มันอยู่ในบ้านเนี่ย ก็คือเอาอาหารล่อนะครับ เป็นพวกสแน็คของหมา เขาเรียกว่าเป็น snack ของหมา แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ มันจะมีเรื่องให้เลือกหลายแบบ
มากกี้กินอาหารยี่ห้ออะไรคะคุณหมอแนะนำยี่ห้ออะไร
อาหารตอนแรกที่มาเนี่ยคือ Smart Heart แต่หลังจากไปพบหมอแล้วเนี่ยหมอแนะนำเป็น Royal Canin
เพราะว่าเพราะว่า
สูตร สูตรแม็กซี่ของ Royal Canin
ช่วยให้
เพิ่มพัฒนาการแล้วก็โครงสร้างมันเนาะ
เพราะว่าหมาจะร่างใหญ่ใช่ไหมคะ
หมาโครงสร้างพัฒนากระดูกมัน เพราะว่าหมาพันธุ์นี้ก็คือ อ่า ตัวมันจะโตเร็วแต่ว่ากระดูกเนี่ยจะไม่ได้โตเร็วตามตัวมันเนาะ ก็เลยต้องเสริมสร้างในส่วนของแคลเซียม เพื่อพัฒนากระดูกมัน
ผ่านไป ผ่านไปสองสามอาทิตย์มากกี้ยังผอมอยู่ไหมคะ
ก็มียังหอนอยู่บ้าง แต่ก็แต่ก็น้อยลงน้อยลงแล้ว
แต่ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ประมาณ
จากเด็ก
สามอาทิตย์
จากเด็กที่กลัวเป็นเด็กที่ดื้อแล้วใช่ไหม
ก็ต้องใช้เวลา สร้างความคุ้นเคยกับมันประมาณอาทิตย์หนึ่ง เนาะ ถ้าเราจะเลี้ยงแบบขังมันนะเนาะ แต่ถ้าเกิดเลี้ยงปล่อยอย่างนี้ไม่ ไม่แนะนำเนาะช่วง
เพราะว่า
สองสามเดือนแรกเพราะว่าของพังแน่นอน
เพราะเขาจะซนมาก อันนี้เรา
ก็สถานที่ที่จะให้น้องอยู่ ผมก็แนะนำว่าควรจะปูเป็นหญ้าหรือไม่ก็ปูเป็นพื้นยางเนาะ เพราะว่า หมาพันธุ์นี้ก็คือ อ่าค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับสะโพก จะ วิ่ง แล้วก็สะโพกหลังจะมีปัญหาเยอะเพราะว่าน้ำหนักตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่มันอยู่ก็คือน่าจะต้องมีปูพื้นยางหรือไม่ก็พื้นหญ้าให้มันวิ่งนิดนึง
อันนี้เราเลี้ยงขังแบบมีพื้นที่ให้เขาพอมีที่วิ่งเล็กน้อยเขาก็จะได้ออกกำลังกายได้บ้างเล็กน้อย
เพื่อ
อุ๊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 กี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปละหนีอีกแล้ว
กี้ครับ กี้เป็นอะไรกับเอาหวี มันเขี้ยวหวีเหรอหรือว่าไงหึ สัมภาษณ์หน่อย มันเป็นยังไง หึ มันเป็นยังไงอาการหึ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
อันนี้คือกลัวขนนะคะก็เลยจะต้องหา อะไรมาสวมทับเพื่อไม่ให้ขนติดกับกางเกงไม่งั้น
เก้ เก้แล้ว
ขนจะติดกับกางเกงเราเยอะมาก
มาเก้ ก็หลังจากที่ไปหาหมอมาเนาะวันที่มันเป็นแผลตอนนี้ก็คือยังกินยาอยู่ ยาที่ให้มันเนี่ยก็คือจะเป็นยาฆ่าเชื้อเนาะ แล้วก็ยาเห็บหมัดที่เป็นแบบกินอยู่ได้เดือนหนึ่ง ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นฮะ ผิวหนังก็เริ่ม โอเคขึ้นแล้วไม่ค่อยมีสะเก็ดแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่นิดหน่อย ก็ alert นิดนึงครับช่วงหัวค่ำ
ดีใจเวลา <laughs> ดีใจเวลาแม่กลับบ้าน เพราะว่าตอนระหว่างวันก็จะอยู่คนเดียวเขาก็จะเหงานิดนึง ดีใจไหมลูกกี้มานี่ ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
อันนี้คือโครงสร้างน้องตอนสองเดือนเนาะก็ประมาณตอนนี้ประมาณสามสิบ
สูงสามสิบเท่าไหร่นะเมื่อวาน
ประมาณสามสิบเอ็ดเซน จากที่เคยอ่านศึกษามาก็คือมันสูงได้ประมาณถึงประมาณ
หกสิบ
หกสิบเอ็ดเซน เนาะ ก็ ครึ่งหนึ่งตอนนี้อยู่ครึ่งหนึ่งแล้วแต่ว่าน้ำหนักตัวน้องค่อนข้างเยอะเนาะตั้งแต่มาอยู่ที่ฟาร์มแล้ว
อันนี้เขาบอกว่าพ่อเป็นใจแอนตัวเขาก็เลยจะดู ใหญ่ๆหน่อย
อะไรกี้ เอื้อเนี่ยครับลักษณะ ต้องเตรียมตัวได้เลยครับมันจะกัดแน่นอน แล้วก็กินอาหาร โอเคแค่นี้เลยเนาะวันนี้
แนะนำตัวแค่นี้ก่อนนะคะวันหลังจะมาแนะนำตัว
ไป ไปมากี้
กันใหม่วันหลังจะมาเจอกันใหม่
มากี้
กี้บ๊ายบายก่อนลูก
กี้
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 กี้บ๊ายบาย
ไม่สนใจเลยเฮ้ย
กี้บ๊ายบาย บ๊ายบายฮัลโหล วันหลังจะมาใหม่นะคะ
ไปกี้บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย